สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้เดี๋ยวผมมาทำมาม่าผัดกินครับ ก่อนอื่น ก็เอามาม่ามาต้มก่อนครับมาต้มให้นั้นก่อน ให้เดือดก่อนทำมาม่าให้สุกก่อนครับเดี๋ยวทำมาม่าผัด ไข่ใส่กุ้งครับ ต้มมาม่าก่อนให้นึให้ เส้นยุ่ยก่อนครับเดี๋ยวเรามาทำกินกันของง่ายๆ ครับอร่อยแน่นอนครับ เดือดแล้วครับเอาละเราไม่ต้มให้สุกมากแค่นี้ก็พอครับเดี๋ยวน้ำออกครับใส่ ถ้วย ใส่ได้แล้วครับมาม่าต้มเรียบร้อยเอาใส่กำมัง เดี๋ยวเราจะทำการผัดกันครับ ได้แล้วครับใส่กำมังเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำการผัดแล้วครับเปิดไฟก่อน เปิดไฟ ใส่น้ำมันนะครับ ไม่ต้องเยอะครับน้ำมัน พ่อครัวครับพ่อครัวใหม่ เดี๋ยวเราจะทำการผัด ไข่ก่อนครับผัดไข่ใส่ไข่ก่อน โอ้โหหล่น ผัดไข่เดี๋ยวเอากุ้งใส่ต่อครับ ต่อด้วยกุ้ง อร่อยครับสูตรนี้ ต่อด้วยกุ้งครับ เสร็จแล้ว พอกุ้งสุกครับ กุ้งสุกเอาเส้นมาม่าใส่เข้าไปครับ อร่อยแน่นอน สูตรเสือน้อยมังกรน้อยทำเองครับ เสร็จแล้วเอาผงมาม่าใส่ หอมน่ากิน ต่อด้วย ซีอิ๊วขาวนิดนึงครับ เพิ่มรสชาติ มาม่าผัด ไข่ใส่กุ้ง เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำนิดนึง โอ้โห หอม อร่อยน่าทานครับ โอเค เสร็จแล้วเตรียมจานครับ เอาละ ได้ละ ได้ที่แล้วครับ ใส่จาน เสิร์ฟได้ครับ วันนี้ มาม่าผัดไข่ไส่กุ้ง หมดเลยจานเดียวเดี๋ยวเอาไปแบ่งกันครับ เรียบร้อยครับ ได้จานใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวเอาไปนั่งทานกัน เรียบร้อยครับ มาม่าผัดไข่ไส่กุ้ง โอ้โห น่าทาน ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ